อาพี่ดูว่าอาโดดให้ถึงมุมนี้
ไม่เอาเดี๋ยวร่วงหัวแตก
ไม่หนูว่าโดดแบบนี้ หนูว่าโดดแบบนี้
อ่ะ
หนูว่าโดดแบบนี้
เดี๋ยวพร้อมกันนะ
เอา
หนึ่งสองสามเอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 3 4 7 8 9 20เย่ โดดตบ โดดตบไป โดดตบพร้อมกัน
อะไรไปไหน
ตามไปซื้อหมูกระทะ ให้โดดตบ
ไม่ใช่หมู
ให้โดดตบ อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 2 3 4นับด้วยดิห้า หก เจ็ด แปด เก้า 20เย้
เมื่อกี้ไม่ตีมือเมื่อกี้อะโดดโดด
อ่ะยืดด้วยยืดก่อนยืดแขนยกแขนขึ้นยืดยกเย่งให้เย่งตีน ให้เย่งตีนอย่างเดียว เงยหน้าขึ้นหายใจลึกๆหายใจลึกเงยหน้าขึ้น เยี่ยม หายใกล้ดิ แล้วก็ยื่นแขนไปข้างหน้า ดูครับทำอย่างนี้ครับ อันนั้นไม่ใช่ออกกำลังกายแล้วมันคนตาบอดเดิน มาท่านี้มา
นี่นะ
นี่ ท่านี้ครับนักเรียนท่านี้เอาข้อศอกไปข้างหลัง แล้วก็ดึงข้อศอกตัวเอง อืบอืบโอเคมายืนใกล้ข้างเพียวดิทำได้แล้ว เก่งเก่ง อืบหนึ่งถึงห้าสองสามสี่ห้าอ่ะเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง ดึงข้อศอกอีกข้างหนึ่งเปลี่ยนข้างนี้มาก่อนโอเคแล้วข้างนี้ดึง ดึงหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเยี่ยม แขนข้างซ้าย ยืดออกไป ยืดออกไปแล้วอันนี้ทำอย่างนี้นี่ดูเดี๋ยวเขาไปกินน้ำมาเพียงมีน้ำแล้ว
ไหน
จะเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยลงขาแล้วเนี่ย เสร็จแล้วไปไอ้แพ้มัน
นะ
คนสวย
แอม
คนสวย
ไอพยานไม่แข็งแล้ว
ฮะ
ไอพยานไม่แข็ง